สวัสดีครับวันนี้เรามีนัด ที่จะไปทาสีเพ้นสีนะฮะอยู่ที่ร้านเพื่อนร้านเพื่อนคนนี้ก็กำลังจะเปิดช็อปใหม่จะเป็นร้านครัวซองนะฮะ ชื่อร้าน W.O.P อยู่ สุขุมวิทซอย36นะฮะ เราก็จะเปลี่ยนจากเมคอัพเป็นช่างทาสี1วันนะครับ ลองไปดูว่ามันจะเป็นอย่างไรไปกันเลย นี่นะครับก็คือผลงานของพวกเรา แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหม อุ้ยสวยจังดูดิ เบอร์บังปังการ เป็นไงคะภูมิใจไหมคะ
ได้
<laughs> ได้อยู่เนาะได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
<laughs> จบศิลป์มา10 ปีก็ใช้วันนี้แหละจ้ะ
มันแบบ แค่นๆอ่ะ
เก็บรายละเอียดค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้เลยค่ะ
สวยงาม
อืม
เติมแต่ง ดูสิคะลวดลายสวยงาม นี่นะครับเดินเข้ามาก็จะเจอเลยเห็นไหม ก็จะเจอแบบมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งของร้าน W.O.P
ชื่อเต็มคืออะไรคะ
อ๋อชื่อเต็มเหรอจำไม่ได้ <laughs> ชื่อเต็มค่ะชื่อร้านอะไรคะ
Work from our Patissier ค่ะ
ปาติซีแอร์ <laughs> ได้แค่นี้ โอเค โอเค number one
สีอะไรดี
ฉันใส่สีเทางั้นใส่สีเหลือง
สีเทาไหม โอเค เทามันไม่ค่อยเทาเท่าไหร่เธอแต่มันก็ดีแล้วเพราะว่าเราทาไปถึงข้างบนไม่ได้ให้มันกลืนไป
ใช่ใช่
ขีดออกมาขีดสีออกมาเออทาสีออกมา ลองดูดิ
แล้วตอนที่เอาอันนี้ออก ต้องลงแห้งเลยแล้วแบบใช้ผ้าตัด ไฟอ่ะ
ก็ได้อยู่แต่มันไม่เทา
เออ
เธอมันไม่เห็นมันสี
เชื้อรามาว่ะ ได้ไหม
ได้
มันไม่ค่อยเทา
เนี่ยมันต้องเทาแบบนี้
เทาไป
เธอโดนล้อละ
พอแล้วให้มันแหว่งแหว่งอะถูกแล้วเธอ
เอาไปเช็คสีล้อสิ
ฉันแบ่งอันนี้เป็นครึ่งนึง แล้วตอนไหนเราถึงจะลงสีเหลืองได้
ไม่ตอนที่มันแห้งหรือเปล่า หรือว่าต้องลงได้เลย
ไม่จริงๆเราลงก็ได้เลยนะ
ลองไหมเอาอะไรดีเอานี้อีกเหรอ
ใช่ เดี๋ยว
แบ่งครึ่งไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ฉันรู้แล้วเธอ มันจะต้องมีบางอันที่เทาเข้มเทาอ่อน ไหม
อืมใช่ มันต้องมีการผสมสีดำขึ้นมา
ไม่มีสีดำ
ลองเปิดรูปดูดิ
มันต้องมีแบบว่ากิมมิค
ใช่มันต้องมีหลาย texture อ่ะเธอ
ใช่มันต้องมีแบบ
มันต้องเอามีแบบเอาเกียงมาปาดมีเกียงว่า
ใช่เอ้ยต้องใช่ต้องมีเกียง ปาดไปเลยแบบนี้ เนี่ยเราต้องจุ่มจุ่มจุ่มแบบนี้
ลองไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้นี่เอาเกียงทำน่ะ
อืม
มันก็จะเหมือนแบบว่าเหมือนสีลอกอะไรเงี้ย
ใช่
เออได้ว่ะ เฮ้ยได้ได้ได้ นี้ผู้เชี่ยวชาญด้านทาสีนะจ๊ะ ยังไงบ้างคะเก่ายังคะหรือว่าจะได้ทาใหม่
คิดว่าไงดีคะ
อันนี้ธีมเราก็คือธีมแบบ เก่ากึกนะครับ แบบสีเก่าๆ ได้ไหม
มันผสมกันนะดิเธอ
อันนี้สวยกว่านะ
อืม
ฉันว่าอะไรของพวกมันวะ
เดี๋ยวเขาก็จะถามว่าเอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
เออ
มันคือศิลปะ
อะไรของพวกมันวะฝั่งนี้ให้กูทำล้ออย่างดี
อืม
แต่ไม่ มันต้องเป็น จุดๆเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เนี่ยมันต้องเป็นประมาณแบบนี้เนี่ยเห็นไหม
ฮะ
เนี่ยตามแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นราเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราแบบ
เออเออเออ
เบาๆบางๆไม่ต้องทาแบบเยอะ เพราะว่าถ้าเราจุดๆๆแบบนี้มันเป็นจ้ำเราต้องแบบทางยาว ขึ้นลง เราต้องไปเอารูปมาดู
อ่ะ เธอ มันใช่ไหมนี่
ใช่ แต่ชอบตรงนี้ตัวนี้สวย
เหมือนแผนที่ประเทศไทย แผนที่โลก
ลาตรงไหนวะเนี่ย
ที่บอกอะไรวะ
ลาอยู่นะ
กินไม่ได้หรอกกินไม่ได้ฟังไม่ได้
ได้
เชื้อราอะไร
เฮ้ยเป็นอยู่ อันเนี้ย
มันไม่ได้เป็นเชื้อราหรอกมันเป็น กำแพงลายเก่า
ใช่
เออใช่เป็นกำแพงลายเก่า
ตรงเนี้ย มันเป็นการมาก่อน
ไปเอามาเอาเป็นกำแพงลายเก่านั่นแหละโอเคละ
เพราะว่าอะไรทำได้แค่นั้น
เออไม่ต้องเอาเชื้อราแล้ว วิสวย เฮ้ยตายแล้ว
แปลว่าสิ่งที่เราต้องการคือมิติเว้ยเธอ
ใช่มันต้องมีมิติ
เดี๋ยวมีสีเหลืองเข้มมาอีกนิดนึงก็จะ work เลย
ใช่
บ้าบอถึงขั้นมืออ่ะ
กูจิแล้ว
เออ
เธอดูในกล้องดิ
เอาเล
เออ
ย เออเธอฝั่งนี้ให้มันเป็นสีเทาเยอะๆนะ
เราจะไม่เอาตามความเป็นจริงนะเราจะเอาตามกล้อง
ดูจากกล้องได้นะคะดูจากกล้องได้นะคะ
จะว่าเอ้าทำไมไม่สวยลองถ่ายรูปดูสิ
ลองถ่ายรูปดูสิ
Ain't nobody stopping me.
การทาสีของเราเป็นไงบ้างคะดูสิอุ้ยสวยมากดูสิ จาก ขายเครื่องสำอางมาเป็นช่างทาสี วันนี้ทาสีไปสองด้านนะจ๊ะนะดูนะ ตรงนี้ กับตรงนี้ เห็นไหม วันนี้เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งทางนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะมาต่อ ตอนนี้เก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสวยมาก
ปังไม่ไหวแล้ว
ปังปุริเย่โอเค number one มากเลยค่ะ ที่นี่คือร้าน W.O.P Work from
Our Patissier เธอพูดให้ถูก
เอา ปาตูซีแอร์ค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ หลังจากร้านเสร็จ โอเคค่ะ โอเค number one บ๊ายบาย